เผยสเปคแรก OPPO Reno 8Z 5G ให้ RAM 8 GB พร้อม ROM 256 GB แบต 5,000 มิลลิแอมป์มีชาร์จไว 33 วัตต์ อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่าเร็วๆนี้จะมีการเปิดตัว OPPO Reno 8 Series รุ่นเล็กออกมาเพิ่มเติมด้วยครับ ที่มีชื่อว่า OPPO Reno 8Z โดยข้อมูลที่ว่านี้ถูกเปิดเผยออกมาจากแหล่งข่าวหลุดอย่างมากูชาเมา ที่ได้เผยให้ทราบถึงสเปคบางส่วนของ Reno 8Z คือสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้จะมีจุดเด่นที่แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว 33 วัตต์ บนระบบปฏิบัติการ Android 12 ครอบทับด้วย ColorOS 12.1.1 ตั้งแต่แกะกล่องเลยครับ และจะมีเลือกมา 3 รุ่นย่อยคือ รุ่น RAM 6 GB ROM 118 GB รุ่น RAM 8 GB ROM 118 GB และรุ่น RAM 8 GB ROM 256 GB ครับ มีเลือกมา 2 สีคือ สีดำและสีน้ำเงิน ส่วนสเปคที่เหลือยังไม่ได้เผยออกมานะครับคาดการณ์ว่าจะถอดแบบสเปคบางส่วนออกมาจากรุ่น
แต่มีการ
OPPO Reno 7Z 5G ทั้งหน้าจอแสดงผล AMOLED กล้องหลังความละเอียด 64 ล้านพิกเซล รองรับโหมดการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอ เป็นแบบ Bokeh Flare Portrait กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ